สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือโทปกครอง มณธาตุพลินโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยถึงผลการประชุมหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์ ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าระหว่างกองทัพเรือกับบริษัท ซี เอส โอ เอส โดยมีพลเรือเอกเถลิง ศักดิ์สิริสวัสดิ์เสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานกรรมการบริหารโครงการจัดหาเรือดำน้ำเป็นประธานฝ่ายไทยและทางด้านมิสเตอร์ หลิวส่งรองประธานบริษัท เอส ซี เอส โอ ซี เป็นประธานฝ่ายจีนนะครับ และมีรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตจีน ประจำกรุงเทพมหานครร่วมในการประชุมซึ่งจัดให้มีขึ้นที่ห้องประชุมอาคารส่วนบัญชาการกองทัพเรือพื้นที่วังนันทอุทยานเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครโดยบริษัท ซี เอส โอ ซี แจ้งว่าได้ใช้ความพยายามในการเจรจากับบริษัท เอ็ม ที ยู สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทั้งในระดับบริษัทกับบริษัทรัฐบาลกับรัฐบาลและช่องทางการทูตในการจัดหาเครื่องยนต์ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแต่ไม่สามารถดำเนินการให้เป็นไปตามข้อตกลงได้ทั้งนี้บริษัท ซี เอส โอ ซี ได้เสนอเครื่องดีเซลขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ารุ่น ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ให้กองทัพเรือพิจารณาทดแทนรุ่น เอ็ม ที ยู สามเก้าหก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกองทัพเรือได้แจ้งยืนยันความต้องการใช้เครื่องยนต์ดีเซลขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เอ็ม ที ยู สามเก้าหก ตามข้อตกลงเนื่องจากเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ที่บริษัท ซี เอส โอ ซี เสนอไม่เคยมีการใช้งานในเรือดำน้ำของประเทศใดมาก่อน โฆษกกองทัพเรือกล่าวต่อไปว่ากองทัพเรือได้แจ้งประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซล ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในข้อตกลงให้ทางบริษัท ซี เอส โอ ซี รับทราบดังนี้ หนึ่ง ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานการใช้งานจริงในเรือดำน้ำ สอง มีความปลอดภัยการใช้งานจริง สาม มีการรับประกันบริการหลังการขายและการซ่อมบำรุง สี่ ต้องตอบสนองด้านความต้องการใช้งานทางยุทธการของกองทัพเรือและเพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในข้อตกลงกองทัพเรือขอให้ทางบริษัท ซี เอส โอ ซี จัดทำข้อเสนอแนวทางระยะเวลาและแผนการดำเนินการแก้ไขปัญหาตลอดจนกำหนดระยะเวลาในการส่งมอบเรือดำน้ำให้กองทัพเรือพิจารณาภายใน หกสิบ วันก็คือภายในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเรื่องของเรือดำน้ำไทยตอนนี้ติดปัญหาเนี่ยนะครับว่าเราเองนั้นเนี่ยไม่มีทางจีนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดหาเครื่องยนต์นะครับจากเยอรมนีได้นะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นกันอยู่ณเวลานี้ซึ่งแน่นอนครับทางจีนนั้นก็มีการเสนอนะครับในการที่จะใช้เครื่องยนต์อื่นทดแทนแต่ว่าทางกองทัพเรือไทยนั้นเนี่ยก็ ไม่ยอมรับนะครับในเครื่องยนต์ที่ทางการจีนนั้นเสนอมาเนื่องจากว่ายังไม่เคยถูกนำไปใช้เนี่ยครับในส่วนของเรือดำน้ำประเภทใดหรือว่ากับประเทศใดๆเลยดังนั้นซึ่งก็ไม่มั่นใจในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยนะครับในการที่จะใช้งานจริงนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ